ชวนกันดู react
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการชวนกันดู React นะคะ วันนี้นะคะ ชวนกันดู React ก็จะพาทุกคนมา พบผลงานเพลง cover เพลงใหม่ของ พี่เก่งหฤษฎ์บัวย้อยค่ะ หรือว่าเก่งน้ำปิงนะคะ หรือ มิสเตอร์ดังแมนนะคะ พี่เก่ง หรือพ่อครูพรัน วันนี้นะคะพี่เก่งก็จะมา cover เพลง ซ่อนไม่หานะคะของเจฟซาเตอร์นะคะ คือแล้วจะบอกว่าอัปเดตนะคะ ก็คือพี่เก่งกับพี่เจฟอะคือ เล่นภาพยนตร์ด้วยกันจ้ะ วิมานหนามนะคะทุกคนฝากทุกคนไปดูกันในโรงภาพยนตร์นะคะ 22 สิงหานี้ แต่ก่อนจะไปดูเรามาฟังเพลงเพราะๆจาก สุดหล่อนะคะ พี่เก่งหฤษฎ์บัวย้อยค่ะ ไปชมกันเลยค่ะทุกคน หล่อมากคุณนะเปิดมา
แค่ได้เจอ ก็รู้ในทันทีว่าในใจเธอ
เสียงเพอมาก
ไม่เหลือภาพเดิมๆในวันนั้นเราฝันหา
คือพี่เก่งเป็นคนร้องเพลงพออยู่แล้วยิ่งมา
ถึงงานวิวาในวันนี้ในแววตาเธอเพียงแค่ต้องการและไม่เป็นไร
ร้องเพลงนี้คือ หมูทองคำปะ
ก็รู้เลยเข้าใจเธอเก็บออกไป เขาของฉันในใจทุกความรู้สึกทุกคำทุกความทรงจำทุกสิ่งที่เธอเคยทำเธอคงไม่ต้องการมัน เธอไม่ต้องบอกหรอกว่าเธอจะลา
ใช้ความหล่อได้เปลืองมาก
ไม่ต้องมาบอกหรอกว่ามีน้ำตา ฉันจะนำในใจไปซ่อนไว้ให้ไกลและไม่ต้องกลับมา ไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นไรหรอกนะไม่ต้องทนอยู่เพื่อรอวันจากลาไม่ว่าเธออยู่ที่ใดจะไม่ตามหา Won't find you ไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นไรหรอกนะ
หล่อมาก
ขอให้เธอมีชีวิตที่ตามหาส่วนฉันจะสอนทุกความสุขที่ผ่านมา พอฉันลืมตาขอให้ไม่เจอ เหนื่อยเท่าไร ที่วิ่งตามเธอไปจะจบเมื่อไร เคยถามข้างในใจเธอสอนแล้วให้ฉันหาเธอกลับคืนมามันเป็นแค่ภาพลวงตาที่ติดในห้วงเวลาถ้าจะไป
หล่อมากอะคือหล่อมาก
ตัวฉันก็เข้าใจจะอยู่ให้ไหว
นะ
ทำไมต้องสนใจไม่ว่าได้ยินอะไรให้เธอเดินไปไม่ว่าจะดังเท่าไรนั่นไม่ใช่เสียงของน้ำตา ทำไมต้องบอกหรอกว่าเธอจะลา
โคตรหล่อ
ไม่ต้องมาบอกหรอกว่ามีน้ำตา ฉันจะนับในใจไปซ่อนไว้ให้ไกลและไม่ต้องกลับมา ไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นไรหรอกนะไม่ต้องทนอยู่เพื่อรอวันจากลาไม่ว่าเธออยู่ที่ใดจะไม่ตามหา วงไฟอยู่ไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นไรหรอกนะขอให้เธอมีชีวิตที่ตามหาส่วนฉันจะสอนทุกความสุขที่ผ่านมา พอฉันลืมตาขอให้ไม่เจอ ฉันจะซ่อนความเสียใจ ด้วยคำว่าไม่เป็นไร ซ่อนเธอให้ลึกเข้าไปไม่ว่าจะต้องร้องไห้แค่ไหนจะไม่ตาม หา ไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นไรหรอกนะ ไม่ต้องทนอยู่เพื่อรอวันจากลาไม่ว่าเธออยู่ที่ใดจะไม่ตามหา
หล่อมากเมื่อกี้ high note แบบ สุดไหมคะเป็นนักร้องได้เลยคือ อวยปะคือไม่ได้อวยนะคะคือร้องเพราะมาก
วงไฟอยู่ ไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นไรหรอกนะ
แล้วเสียงก็คือคล้ายๆพี่เจฟเลย แล้วพี่เก่งคือหล่อ
ขอให้เธอมีชีวิตที่ตามหาส่วนฉันจะสอนทุกความสุขที่ผ่านมา
หล่อมากอยากให้มีเพลงเป็นของตัวเอง
พอฉันลืมตาขอให้ไม่เจอ
หล่อมากคุณนะ จบไปแล้วนะคะทุกคนกับเพลงซ่อนไม่หานะคะของ ผลงาน cover ของพี่เก่งหฤษฎ์บัวย้อยนะคะคือ จะบอกว่า คือเป๊ะอยู่แล้วอะค่ะ คือ หล่อทั้งหล่อทั้งเสียงดีหน้าตาก็ดี MV คือไม่ใช่ MV คือเป็นการ cover ที่แบบว่า เสียงก็ดีหน้าตาก็ดีค่ะคือมัน smooth ไปหมดมันทำให้แบบว่าคลิปน่าดูมากคือ อยากให้พี่เก่ง ร้องเพลงประกอบซีรีส์เขมจิราต้องรอดคือเสียงเพอมากอยากให้ลอง แบบร้องเพลงประกอบดูอาจจะแบบว่าเอ้ย อาจจะยังไงเพราะว่าก่อนหน้านี้อ่ะคือเรา react ไปแล้วกับที่ร้องกับพี่เติ้ล อ๋อไม่ใช่กับพี่เติ้ลขอโทษค่ะ ร้องกับเฟิร์สวันคือเพลงรักคุณเข้าอีกแล้วก็คือเพลงนั้นก็คือเพราะมากๆ แต่พอซ่อนไม่หาก็คือ หูเคลือบทองคำค่ะ จบ ฝากทุกคนติดตามพี่เก่งเยอะๆนะคะ ทุกคนพี่เก่งเก่งหฤษฎ์บัวย้อยนะคะ ก็ ฝากผลงานภาพยนตร์ของพี่เก่งด้วย ฝากทุกคนไปดูกันเยอะๆนะคะ วิมานหนาม ส่วนตัวรถไฟก็จะไปดูเหมือนกันนะคะ ทุกคน ฝากกดติดตามชวนกันดู React ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้รถไฟด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดการติดตาม วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย